กองทัพบกยืนยันว่าไทยได้พื้นที่ควบคุมมากขึ้นจากเดิมก่อนเกิดการปะทะ แม้ไม่สามารถยึดปราสาทตาควายได้ 100% การควบคุมพื้นที่รอบนอกสำเร็จตามแผน จุดยุทธศาสตร์จริงคือเนิน 350 ซึ่งควบคุมมุมยิงและได้เปรียบทางภูมิประเทศ การยิงควบคุมพื้นที่ทำได้สำเร็จ โดยไม่จำเป็นต้องวางกำลังในตัวปราสาท เนื่องจากโซนกำลังของฝ่ายไทยนั้นตัวปราสาทอยู่ต่ำ เสี่ยงเป็นเป้านิ่ง จึงไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์หลัก ทั้งนี้การใช้กำลังในช่วงสุดท้ายสามารถยึดพื้นที่บางส่วนรอบปราสาทไว้ได้ แม้เจอทุ่นระเบิดและมีผู้บาดเจ็บ แต่การควบคุมโดยรวมยังคงได้เปรียบ โฆษกกองทัพบกยังคงย้ำว่าปฏิบัติการทางทหารบรรลุเป้าหมาย 99% การควบคุมพื้นที่ไม่ได้วัดจากการยืนอยู่ในตัวปราสาท แต่จากประโยชน์ทางการทหาร พื้นที่ที่ได้เพิ่มมาจะมีผลต่อการใช้ประโยชน์และยุทธศาสตร์ในระยะต่อไป นายแพทย์ชยุทธหรือหมอดิวกันทรลักษ์ แพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เผยความในใจผ่านคลิป TikTok หลังมีกระแสข่าวว่ากัมพูชาขอส่งผู้ป่วยมารักษาที่ไทย แม้จะไม่ยืนยันข้อมูล แต่ย้ำว่าตามจรรยาบรรณของแพทย์ต้องรักษาผู้ป่วยทุกเชื้อชาติโดยไม่เลือกปฏิบัติ อย่างไรก็ตามหมอดิวตั้งคำถามกลับว่าจะให้รักษาที่ไหน เพราะโรงพยาบาลในพื้นที่ถูกโจมตีจนไม่ปลอดภัย แม้แต่ประชาชนคนไทยยังไม่มีที่รักษา เหตุการณ์ยิงใส่โรงพยาบาลและพลเรือน ไม่ใช่การปะทะหรือสงคราม แต่คืออาชญากรรมที่ไร้มนุษยธรรม หมอดิวยังเรียกร้องให้ยุติการโจมตี หยุดยิงอย่างแท้จริง และหันมาใช้สันติวิธี เพราะประชาชนเดือดร้อนเกินพอแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ ฮาวเวิร์ด ลุตนิก เปิดเผยกับสำนักข่าวต่างประเทศว่าบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับไทยและกัมพูชาแล้ว ลุตนิกยังกล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า แล้วคุณรู้ไหม วันนี้เราทำอะไร เราทำข้อตกลงทางการค้ากับกัมพูชาและไทยแต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือตัวเลขอัตราภาษีศุลกากรที่จะกำหนด ขณะที่นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ขณะนี้ยังไม่ทราบผลลัพธ์อย่างเป็นทางการขณะที่นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ขณะนี้ยังไม่ทราบผลลัพธ์อย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าสหรัฐจะแจ้งผลภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า สภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญา โดยมีสาระสำคัญคือการปรับนิยามคุกคามทางเพศ และการกระทำชำเราให้สอดคล้องกับสภาพสังคมปัจจุบัน นิยามคุกคามทางเพศขยายจากการสัมผัสทางกายไปสู่พฤติกรรมทางวาจา เสียง กิริยา การสื่อสาร การติดตามรังควาน และการใช้คอมพิวเตอร์ ส่วนการกระทำชำเราเพิ่มเติมให้ครอบคลุมการใช้อวัยวะอื่น หรือวัตถุล่วงล้ำอวัยวะเพศหรือทวารหนัก ร่างกฎหมายยังบัญญัติโทษความผิดคุกคามทางเพศไว้ตามระดับความรุนแรงตั้งแต่โทษปรับจนถึงจำคุกสูงสุด 5 ปี พร้อมบทลงโทษเพิ่มเติมหากกระทำในที่สาธารณะผ่านระบบคอมพิวเตอร์ หรือมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจ เช่นนายจ้างต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และให้อำนาจศาลสั่งห้ามกระทำการซ้ำเพื่อป้องกันอันตราย ทั้งนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวจะส่งให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป